สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับมื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่เฮาเดินทางมาสิมาเบิ่งเห็ดกันครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าเป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ครับสิได้เห็ดหยังนำเนี่ยครับดอกแรกแห้งมานะครับเช้านี้พี่น้อง นี่ครับเห็ดถ่านใหญ่มื้อนี้ นี่ครับดอกพอดีงามๆเลยเช้านี้ เห็ดถ่านใหญ่ครับ ดอกแรกแห้งมาครับเช้านี้ อ่าคือแล้วคือแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้ ดอกที่สองครับ นี่ครับดอกที่สองเห็ดถ่านใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดถ่านใหญ่ครับ รสชาติพอกินอยู่ครับเห็ดนี่ก็ได้ ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเช้านี้กับบ่าวซิดครับ พาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับ กำลังออกครับเห็ดก่อแดง นี่ครับ ครับนี่ก็แม่นเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ครับมันกำลังแตกเขิบครับ นี่ครับพี่น้องนี่เห็ดก่อแดงกำลังสิออกครับ นี่ดินแตกเขิบ แต่อันนี้ที่ออกแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับที่ออกแล้วพี่น้อง พอดีงามเลยครับ นี่อีกดอกหนึง นี่อีกดอกหนึงครับ นี่อีกดอกหนึงเห็ดก่อแดง โอ้นี่ดอกเดียวบ่ ดอกเดียวครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึง เห็ดก่อแดงออกบ่หลาย ออกบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ ออกมองละดอกสองดอกครับเห็ดจะหาสิเริ่มย้ายครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึง ยังน้อยๆอยู่เลยครับ ครับนี่อีกดอกหนึงครับ โอ้ออกอยู่เห็ดนี้ก็ได้ สิได้เคลียร์หาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันละบาดนี้ เป็นประมาณก็จะคืออยู่บ่มื้อนี้ นี่อีกดอกหนึงครับ เห็ดก่อแดง โอ้ นี่อีกดอกหนึงโอ้ยเหยียบเนาะนี่ครับพี่น้อง เห็ดก่อแดงมื้อนี้ก็ได้ นี่อีกดอกหนึง ดอกนี่พอดีงามเลย นี่ครับ พอดีงามเลยดอกนี้ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ เห็ดก่อแดง เห็ดจะหาเริ่มออก ทางลายมันบ่อยากใหญ่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่ามันบ่มีแดด นี่อีกดอกนึงฮะ โอ้ นี่อีกดอกนึง ก่อแดง ห่วยเห็ดหยังวะ อ่านี่พี่น้องครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องโอ้ยหมู่นี่มึงรู้ครับนี่เห็ดก่อแดงทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับโอ้ เห็ดก่อแดง ออกบ่ได้มาเบิ่งครับ มาคิดว่ามันบ่ออกก็เลยบ่ได้มาเบิ่งครับโอ้เฒ่าแล้ว เฒ่าทั้งหลายครับ นี่พี่น้องนี่โอ้เฒ่าเบิด อืม โคตรโอ้เคยบ่ได้มาเนาะนี่ คิดว่าเห็ดบ่ออก นี่ก็แม่นครับนี่โอ้นี่ แม่นหมดครับพี่น้อง มันหาเฒ่า มันสิเสียชีวิตแล้วครับ บ่คิดว่าบ่มีเห็ดออกก็เลยบ่ได้มาเบิ่งครับ อืม อ่าถูกถูก นี่อีกดอกนึง อันนี้เป็นเห็ดดำครับพี่น้อง อ้าวเห็ดดำก็ออกอยู่ซะเนาะ เห็ดดำดอกนึงครับ นี่ก็เห็ดดำอีกดอกนึงโอ้ยมื้อนี้ เป็นอึดอีหลีครับพี่น้องเห็ดก็ได้ นี่อีกดอกนึงครับโอ้ฝนน้ำถากมันขึ้นว่าสิบ่ออกพี่น้อง เห็ดก็ได้นู้ครับนี่ครับร่องรอยของน้ำครับ โอ้ได้อยู่ซะแบบนี้ก็ได้ นี่ครับพี่น้องเห็ด นี่ก็เห็ดก่อคือกันฮะอันนี้ก็ได้ ที่มันออกแบบนี้เนื่องจากว่าฝนมันตกแล้วน้ำห้วยมันขึ้นครับมันสะไปเบิดเลยครับเห็ดออกหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮามาบ่ทันฝนเอาไปก่อน นี่ครับโอ้ย นี่ก็แม่นครับเห็ดก่อคือกันอันนี้ โอ้ยออกหลายอยู่ฮะ มาเตรียมตัวก่อนพี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์ใส่เฮามือนี้ ตั้งไว้นี่ก็ได้บาทนี้มาเก็บ เห็นแล้วก็ได้ เดี๋ยวพื้นที่พร้อม นี่ครับ ดอกนี้นะใส่ นี่ก็แน่น อืม นะครับ อืมตัวนี้เปื่อยแล้ว นี่ครับ นี่แม่พี่น้องเอ้ย โอ้เข่า ถือฝนแล้วมันเปื่อยที่มดครับ ถือฝนแล้วเปื่อยที่มดพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่น นี่ครับ นี่ก็แม่น โอ้ มีอีกดอกนึง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวซิดมาเก็บเห็ดก่อแดงครับ ดอกพอดีงามเลยมื้อนี้ครับพี่น้อง <laughs> บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิออกครับ เมื่อวานหลังจากเมื่อวานที่เฮาขึ้นไป แล้วบ่เห็นบ่ได้มื้อนี้ก็เลยลงมาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ ยังบ่ออกหลายครับเพราะว่ามันยังบ่วิดขี้ดินครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ยังบ่วิดขี้ดินเลยครับ ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยได้อันนี้ก็ได้ โอ้ ได้บ่หลายก็ใครอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด เห็ดก่อแดงนำกันครับ นี่ครับ มาแล้วคือแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่อีกดอกหนึงครับ ออกหลายอยู่พี่น้องบริเวณนี้แม่นหมดครับนี่แต่ว่ามันยังบ่วิดขี้ดินครับ ไม่ได้ก็สิหาใบไม้ใบตอกปกไว้ก่อนครับ เพราะว่าเห็ดจะหาออกนะครับ นี่อีกครับ เก็บก็ยากยากอยู่นี่ครับ นี่แคมห้วยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อครับ เห็ดยังบ่ออกคักครับพี่น้องนี่แม่นหมดครับนี่ก็ได้ <laughs> บ่ซิดก็บ่จักสิเฮ็ดแนวใดครับเห็นแล้วก็ต้องได้เก็บ เก็บยากพร้อมเพราะว่ามันเป็นแคมห้วยมันสั้นครับ พื้นที่ก็บ่เอื้ออำนวยในการถ่ายพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับมื้อนี้ก็ได้ พื้นที่มัน มันสั้นเฮ็ดออกเลาะแคมห้วยครับ นี่ก็จนเน่า สาเหตุเนื่องจากว่าถูกฝนนี่ก็แม่น นี่ครับ ที่บ่าวซิดเก็บขึ้นมาครับ ที่ยังบ่เก็บก็หลายได้อพี่น้อง ยังบ่เก็บนี่ก็แม่นครับนี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นครับ แต่ครับเก็บบ่ได้ยังน้อย สองดอก สองดอกพอดีงามพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อ้าว นี่ก็แม่น นี่ก็เห็ดก่ออีกเลย นี่ครับ ออกอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเมื่อวานนี่ บ่คิดว่ามันสิออก เมื่อวานบ่ได้มาเบิ่งครับ นี่ก็ออก นี่ก็แม่นครับ โอ้ย เห็ดก่อออกหลายอยู่ นี่อีกดอกหนึ่ง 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 โอ้ย ดอกนี่ เกือบเสียชีวิตแล้ว โอ้ เห็ดอันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ โอ้ย หาก็ยากยาก เห็ดจะหาออก ยังบ่วิดขี้ดินครับครับ นี่ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ดอกเดียว ฮะ ได้แค่นี้ก็เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ มื้อนี้เห็ดก่อแดงคักอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่ก็กำลังออก นี่อีก ก่อแดง นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง บ่วิดที่ดินครับพี่น้องมันก็เลยหายากหาบ่เห็นครับ นี่การ ครับมื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ฝนก็กำลังตกมาแล้วครับ ยันถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ครับ ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอคลิปหน้าว่ากันใหม่เจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ